เจ้านกกาเหว่าเอย มันไข่ไว้ให้แม่กาฟัก แม่กาก็หลงรักคิดว่าลูกในอุทร สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวงามพร้อมส่องศรีค่ะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ชั้นปีที่สี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำหนังสือนวนิยายน่าอ่านนะคะ ชื่อเรื่องว่ากาเหว่าที่บางเพลงนะคะ ซึ่งเป็นนวนิยายที่แต่งโดยนะคะ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะคะ เอ่อ สำหรับนวนิยายเล่มนี้นะคะ ก็มีการตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ เอ่อ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้ว มีความมี feeling ของเรื่องราวที่ถ้าเป็นเทียบกับภาพยนตร์สมัยใหม่นะคะ ก็จะเหมือนกับแนว The Host หรือว่าจริงๆแล้วรู้สึกว่ามีคนเคยบอกว่า อ่า สำหรับกาเหว่าที่บางเพลงเนี่ยดูเหมือนจะ inspire มาจากกาเหว่าที่อเมริกา สำหรับเรื่องนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นแนวที่ ผู้เขียนนะคะ ไม่เคย ไม่เคยที่จะได้ เขียนอะไรประมาณนี้มาก่อนเลย เป็นเรื่อง เป็นนวนิยายแนวไซไฟเรื่องแรกๆของ ของไทยเลยนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามีการนำมาทำเป็นภาพยนตร์ด้วย แล้วก็มีการนำมาทำเป็นละครนะคะ ซึ่ง เอ่อ เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เป็นไซไฟของประเทศไทยเลยค่ะ ค่อนข้างน่าสนใจมากทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมีเรื่อง เรื่องราวเป็นยังไง โดยย่อเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะ สำหรับเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงนะคะ เป็นเรื่องที่ประมาณว่ามี เอ่อ ยานแม่มาลงที่พื้นที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยนะคะ ซึ่งเหมือนกับ เอ่อ เอ่อ หนังต่างประเทศนะคะ ที่จะมีเยอะมากๆ แต่ว่าเมืองไทยไม่ค่อยมี ซึ่งผู้แต่งเนี่ยเขาก็เลยคิดว่า เอ้ย มันต้องมีบ้างแหละในเมืองไทย เราต้องลองดูใน ในบริบทของไทย เป็นไซไฟที่มีการผสมผสานของ เอ่อ พุทธศาสนาเข้าไปด้วยนะคะ ก็คือมีมนุษย์ต่างดาวซึ่งลงมาจากยานแม่นะคะ เอ่อ แพร่เชื้อนะคะ เชื้อที่ทำให้ผู้หญิงนะคะ ตั้งครรภ์นะคะ โดยมีผู้หญิงตั้งท้องมากกว่า สองร้อย คน ซึ่งอยู่ในพื้นที่บางเพลงนะคะ สองร้อย กว่าคนเลย ทั้ง เอ่อ หมดทุกคนนะคะ ท้องทั้ง สองร้อย เอ่อ ทั้งหมด สองร้อยสิบสี่ คน ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง แปดสิบ ปีนะคะ เป็นจำนวนมากแล้วก็ครบทุกคน คือผู้หญิงคนไหนนะคะ ที่อยู่บางเพลง แต่วันนั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ที่บางเพลง ก็คือไม่ท้อง แต่คนที่อยู่วันนั้นนะคะ เขาบอกว่าเป็นกลางเดือน สิบสอง ผู้หญิงทุกคนที่อยู่ในเขตบางเพลง จะตั้งท้องตั้งแต่คนที่อายุ สิบหก ปีจนถึง แปดสิบ ปี ก็คือคนแก่ท้องด้วย เด็กท้องด้วย ท้องหมดทุกคนนะคะ ซึ่งมันไม่ได้อยู่ๆก็ท้องนะคะ คือตอนนั้นน่ะเป็นกลางเดือน สิบสอง พระจันทร์ สวยแปลกๆ พระจันทร์ใหญ่มาก แล้วอยู่ๆเวลาก็หยุดไป ปรากฏว่าไอ้ช่วงเวลาที่หยุดนั้นน่ะ เป็นเวลาที่ยานแม่ค่ะกำลังลงมาในพื้นที่ของบางเพลง ลงมาในแม่น้ำนะคะ แล้วก็มีการแพร่เชื้อออกไปนะคะ เพื่อที่จะเอ่อ ฝังตัวลูกนะคะ ในในตัวแม่นะคะ ก็คือผู้หญิงทั้ง สองร้อย กว่าคนนั้นน่ะ ก็คือทุกคนก็แบบมีอาการแปลกๆ หลังจากวันนั้นก็คือรู้สึกว่าแปลกอ่ะ ฉันวิงเวียนศีรษะร่างกายอ่อนแอ สรุปก็คือทุกคนท้องหมด แล้วก็มันก็เกิดความปั่นป่วนวุ่นวายเกิดขึ้น เอ้ย ไม่มีสามี ไม่มีครอบครัว ไม่เคยได้ไปเจอใครที่ไหนเลย ทำไมฉันท้อง หรืองงมากคุณยายอายุ แปดสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี หรือว่าแม่ค้าในตลาดแก่ๆ ป้าๆ หกสิบ ปี เจ็ดสิบ ปี ทำไมท้องได้ อันนี้ก็เป็นที่น่าฉงนสงสัย แล้วก็เป็นที่แบบลือลั่น เพราะว่ามัน มันเป็นเหตุที่ไม่ปกตินะคะ ต้องพูดถึงตัวเอกในเรื่องหน่อย ตัวเอกในเรื่องเนี่ยก็จะมี มีอาจารย์มหาวิทยาลัยอยู่สามท่าน มีอาจารย์สมศักดิ์ อาจารย์ยุพา แล้วก็อาจารย์สิริ ซึ่งอาจารย์สมศักดิ์กับอาจารย์ยุพาเนี่ยเป็น เป็น เป็นสามีภรรยากันนะคะ ที่แต่งงานกันมานานแล้วไม่มีลูกนะคะ แล้วก็อาจารย์สิริเนี่ยเป็น เป็นคนรู้จักของอาจารย์สมศักดิ์ในมหาวิทยาลัย ซึ่งมีความรู้เป็นอาจารย์ด้านชีววิทยานะคะ แล้วก็มีคุณครูสุดารัตน์นะคะ ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะเรียกว่าครูจ้อยนะคะ เป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนในเขตบางเพลงนะคะ แล้วก็มีเอ่อตัวละครเสริมที่มีบทบาทสำคัญเหมือนกันอย่างสารวัตรสุทัศน์ หรือว่าผู้ใหญ่บุญเทียม หรือว่าศึกษาธิการอำเภอ ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ รวมเป็นขบวนการสืบสวน ดิฉันขอเรียกว่าขบวนการสืบสวนเลยนะคะ เพราะว่าทั้งหมดทุกคนเหล่านี้เนี่ยคือขบวนการที่จะมาสืบสวนว่า เฮ้ย ไอเหตุการณ์ยานแม่ลงที่บางเพลงเนี่ยมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันจะ เอ่อ มีผลยังไงต่อไปในอนาคต เอ่อ ทั้งหมดเหล่านี้นะคะ ก็เป็นทีมสืบสวน เป็นขบวนการเลยนะคะ แล้วก็ อ่า นอกจากนี้ก็ยังมีเด็ก ที่เกิดจากแม่ที่ตั้งครรภ์ สองร้อย กว่าคนนั้น หรือว่า สองร้อยสิบสี่ คนนะคะ เอาจำนวนที่แน่นอน ขออนุญาตเรียกเด็กเหล่านี้ว่าเด็กเอเลี่ยนนะคะ ซึ่งเขามาอยู่ในร่างของแม่เนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าไม่ได้มีความเกี่ยวพันกับแม่นะคะ เป็นเพียงแค่เชื้อที่เอามาฝังในตัวแม่ เพื่อที่จะรับพลังงานจากตัวแม่นะคะ ให้เลี้ยงเขาไว้ในครรภ์นะคะ แค่นั้นค่ะ คือต้องพูดถึงคุณครูจ้อยนิดนึง หรือคุณครูสุดารัตน์เนี่ย ครูจ้อยเนี่ยเป็นคนที่วันนั้นไม่ได้อยู่ในบางเพลง คือไปดูแลคุณยายที่ที่อื่นน่ะนะคะ แล้วเขาอ่ะไม่ได้อยู่ในเขตนั้นวันนั้น มันก็เลยทำให้เขาอ่ะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ท้อง แต่ว่าอยู่ในเขตบางเพลง ซึ่งงงมาก ไม่รู้ทำไมไม่ท้อง ก็เลยไปสืบเสาะไปตามหาว่ายังมีผู้หญิงคนไหนที่ไม่ท้องอีก เขาก็หาความสัมพันธ์กันแล้วว่า เฮ้ย ทำไมฉันไม่ท้อง ซึ่งก็ได้ข้อสรุปว่า เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขาทุกคนเลยมี ยี่สิบสี่ คนเลยที่ไม่ได้อยู่ในบางเพลงนะคะ ที่คุณครูจ้อยพบนะคะว่าไม่ได้ท้อง ก็คือทุกคนน่ะไม่ได้อยู่ในบางเพลงในในกลางเดือนคืนกลางเดือน สิบสอง วันนั้นนะคะ ที่เอ่อเกิดเหตุยานแม่ลงนะคะ โดยอาจารย์ยุพาเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะคะที่ท้องด้วย ซึ่งเหตุการณ์มันประหลาดมาก เพราะว่าเขาอ่ะมีลูกไม่ได้ แต่ว่าเขาท้อง ดังนั้นก็เลยฉงนสงสัยมาก ฉันท้องได้ยังไงเนี่ยนะคะ เออแล้วเด็กที่คลอดออกมานะคะ ไม่นานนะคะ เด็กคลอดออกมาเนี่ย เออเด็กที่คลอดจำนวนของเด็กนะคะ สองร้อยสิบสี่ คน หารครึ่งก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด ถูกไหมคะ หมายความว่า หนึ่งร้อยเจ็ด น่ะ เป็นผู้หญิง หนึ่งร้อยเจ็ด คน ผู้ชาย หนึ่งร้อยเจ็ด คนนะคะ มีจำนวนที่เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ การคลอดเนี่ย อัศจรรย์ลือลั่นนะคะ ก็คือ แม่นะคะ ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยค่ะ อยู่ดีๆ ลูกออกมาอยู่ที่หว่างขา งงมากนะคะ แล้วลักษณะของเด็กเนี่ยแปลกสุดๆนะคะ ลักษณะการเติบโตของเด็กเนี่ย เด็กโตไว คิดได้ไว แล้วก็เอ่อ เรียกได้ว่าเขาบอกว่าอะไร เด็กโตเร็ว สองเดือน มีฟันขึ้นแล้วนะคะ มีฟันขึ้นแล้วตอนสองเดือน แล้วก็เอ่อ สองขวบ คือพูดรู้เรื่อง สามารถสื่อสารกับเอ่อครอบครัวได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วยังมีความคิดที่เป็นของตัวเองด้วย คิดเองได้ ฉันไม่สนใคร ฉันตัดสินใจจะทำอะไรเอง ใครใช้ทำอะไร ถ้าสมเหตุสมผลจะทำ แต่ถ้าฉันไม่อยากทำ ฉันไม่ทำ อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม แล้วก็สิ่งที่สังเกตได้ก็คือเด็กพวกเนี้ย ยิ่งโตขึ้น ยิ่งพูดน้อยลง ไม่พูดกับใครเลยนะคะ สี่ขวบ เหมือนแปดขวบ แปดขวบ เหมือนกับสิบหกขวบ ซึ่งมันดูโตมากๆ เด็กพวกนี้ดูคิดอะไรได้เองไปหมดเลย แล้วก็แม่เนี่ยบอกสอนอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาคิดเองได้หมดแล้ว แล้วก็เอ่อความสูงของพวกเขา อ่ะ ลักษณะกายภาพของพวกเขาคือความสูงเนี่ยจะเท่าๆกันหมดเลย แล้วก็ เอ่อ มีไฝ ที่ลูกตาขวา เออ ลูกตาขวานะคะ แล้วก็ เอ่อ ดวงตาของเขานะคะ อันนี้ อันนี้ impress มาก เป็นสิ่งที่ impress ที่สุดในสิ่งที่อ่านมาเลยก็คือ อ่า การกระพริบตาของเขาจะไม่เหมือนคนอื่นเลยค่ะ จะไม่เหมือนคนนะคะ คือตาล่างนะคะ ปกติคนเราเนี่ย ตาบนมันจะลงไปกระทบตาล่างใช่ไหมคะ แต่นี่ค่ะ ตาล่างของเด็กนะคะ จะขึ้นไปกระทบตาบนค่ะ ตลกไหมอะ มัน มันก็น่ากลัวนิดนึง คืออ่านไปแล้วคือตกใจอะไรขนาดเนี้ย คือแปลกประหลาดมาก แต่ก็ ปนกลัว ปนแบบ ปนแบบตกใจ wonder คือรู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ สร้างสรรค์นะคะ มันรู้สึกว่า อุ๊ย เราไม่เคยจะเจออะไรแบบนี้ ถ้าเราเป็นคนบางเพลงเราคงจะแบบ ตกใจมาก เป็นลม ลมพับนะ แล้วไอ้ story หลักเนี่ยก็คือเกิดจากว่า โอเค อสมศักดิ์กับอยุพาเนี่ย อาจารย์ทั้งคู่นะคะ เป็นอาจารย์ที่มหาลัยทั้งคู่เนี่ย คือเขาเขาสงสัยแหละว่า เอ้ย มันไม่ปกติแล้วเนี่ย ทำไม ทำไมลูกเรามันแปลกๆ แล้วก็ตั้งแต่ท้องเนี่ยก็แปลกแล้วนะคะ เขาก็เลยตัดสินใจตั้งแต่ท้องเลยนะคะ ไปหาอาจารย์สิริ ซึ่งอาจารย์สิริเนี่ยก็เป็น เอ่อ คนที่เข้ามามีบทบาทในการสืบสวนสอบสวน เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าทีมสืบสวนดีกว่า เขาก็มาสืบสวนสอบสวน เขา เขารู้แล้วแหละ แปลกแน่นอน ยานแม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าลักษณะเนี่ยของเด็กเนี่ยมันไม่ใช่คนไม่ใช่มนุษย์ละ แล้วก็ เอ่อ ด้วยเหตุการณ์ความอัศจรรย์อะไรต่างๆเนี่ย อาจารย์สิริก็อยู่ตอนคลอดด้วยนะคะว่า เออ มัน มันไม่มีอะไรเลย คือแม่ก็แค่นอนอยู่ในห้องแล้วก็คลอดออกมา แปลกประหลาดนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์สิริเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยเก็บข้อมูลแล้วก็นำทีมสืบสวนนะคะ คือเรื่องเนี่ยมันดำเนินมาถึงในจุดที่ว่า เด็กอะ เด็กทั้ง สองร้อยสิบสี่ คนน่ะ ไม่ค่อยกินข้าวที่บ้าน คือแม่ คือปกติเด็กพวกนี้กินยากมาก ทานยาก คือแม่จะต้องหา อาหารที่มันเป็นประเภทโปรตีน พวกปลา เนื้อ ซึ่งเด็กจะชอบเนื้อเป็นพิเศษ ปลา ปลานี่คือเบาๆไปเลย คือชอบเนื้อ และที่แปลกประหลาดคือเด็กชอบกินเนื้อสดค่ะ บางครั้งเด็กก็คือไปแอบกินเนื้อดิบเนื้อสด นะคะ แอบแม่กิน คือถ้าไม่มีใครเห็น คือบางทีเด็กไม่กินอย่างอื่นนะคะ กินแต่เนื้อค่ะ แล้วเด็กเนี่ย หลังๆ เด็กเริ่มไม่กินข้าวที่บ้านนะคะ เราก็งงว่า เอ๊ะ เด็กไม่กินข้าวที่บ้านเขาไปไหนล่ะ แปลว่าเขามีที่กินที่อื่นนะคะ ซึ่ง เอ่อ มันก็เกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆนะคะ มี มีการตายปริศนาเกิดขึ้นนะคะ มีการตายปริศนาเกิดขึ้นของตัวละครที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเด็กเหล่านี้นะคะ เหมือนกับจะค้นพบความจริงอะไรสักอย่างแล้ว ไอ้เด็กพวกนี้มันจัดการนะคะ ไอ้เด็กเอเลี่ยนพวกนี้ ซึ่ง เอ่อ เด็กเหล่านี้นะคะ เขาสามารถที่จะสื่อสารกันทางจิตได้ คือเห็นที่เราเห็นว่าเขาไม่พูดคุยอะไรกันเลยเนี่ย ก็เพราะว่าเขาติดต่อกันทางจิตได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คือ มันก็เกิดเหตุการณ์อะไรแปลกประหลาดขึ้นจากการตายปริศนา แล้วก็มีการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนะคะ ซึ่งก็คือ เอ่อ สารวัตรสุทัศน์นะคะ ก็ตามสืบเรื่องนี้ มีเหตุการณ์ปริศนาเกิดขึ้นอีกก็คือไก่หาย หมูหายนะคะ หมูหายเป็นสิบสิบตัวเลย แล้วก็ เอ่อ คือพอเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นน่ะ ชาวบ้านก็หวาดกลัวมาก ไอ้เด็กพวกนี้ก็คือ เขารู้แหละ มันแปลกอ่ะ เขารู้นะคะ ชาวบ้านรู้ แล้วก็แบบว่า ทุกคนก็คือกลัว ไม่มีใครอยากจะพูด อยากจะทำอะไร อยากจะไปเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่ากลัวมากๆ แต่ว่าเกิดพลิกผันค่ะ วันหนึ่งนะคะ เกิดเหตุการณ์ที่ว่าหลังๆเด็กพวกนี้เริ่มเอาใจชาวบ้านนะคะ ในบางเพลง เริ่มมีการซื้อใจ ทำ เอ่อ บำเพ็ญประโยชน์ ทำเรื่องดีๆให้กับชาวบ้าน จนกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นที่นับถือของชาวบ้านไปเลย กลายเป็นแบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเลยค่ะ คือเหมือนกับว่าชาวบ้านเนี่ยก็กราบไหว้เลยค่ะ แบบไปขอพรหรือแบบว่าอยากได้อะไรก็ไปเขียนบอกเด็กพวกนี้ไว้นะคะ วันหนึ่งอ่ะ คืออยู่ดีๆก็กลับมาดีอ่ะ แล้วทำอะไรทุกอย่างให้ แล้วก็เลือกทำด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ร่ำรวยเงินทอง มีกำลังวังชา เป็นผู้ชายแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ไปช่วยนะคะ อย่างเช่นช่วยไถนาดำนาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะไม่ช่วย แต่ถ้าเป็นคนแก่คนเฒ่า ไม่มีแรง ไม่มีกำลังเงิน ไม่มีกำลังกายเนี่ย คือถ้าไปขอเนี่ย เขาก็จะทำให้ ปรากฏว่าโอเค ซื้อใจชาวบ้านได้ กินใจเลย ชาวบ้านเริ่มกราบไหว้นับถือนะคะ พวกเด็กพวกนี้มันก็ได้ใจ มันก็ภูมิใจค่ะว่า เออ มีคนมานับถือเราว่ะ เราซื้อใจชาวบ้านได้แล้วนะคะ คือทีมสอบสวนสืบสวนเนี่ย เขาก็สืบไปจนแบบ เหมือน เหมือนจะสรุปได้ว่าจริงๆแล้วเด็กพวกนี้เนี่ย คือเขาถูกสร้างมาเพื่อที่แบบว่าเขาจะมาครองโลกแน่ๆ ให้คิดดูว่าหญิงครึ่งหนึ่งชายครึ่งหนึ่งเท่าๆกันเลย เขาต้องมาแพร่พันธุ์ในโลกแน่ๆ บนโลกแน่ๆนะคะ แล้วก็แบบมีอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเนี่ย ก็เพื่อที่จะพยายามที่จะกำจัดมนุษย์โลกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นี่ก็เป็นสิ่งที่เขาสรุปขึ้นมาได้ แต่ว่าก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรที่จะชี้ชัด แต่ก็สามารถที่จะรู้ได้นะคะ จุดพีคมันอยู่ตรงที่วันหนึ่งเด็กพวกนี้เริ่มป่วย เริ่มป่วยค่ะ ก็คือว่าเด็กเนี่ยเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะว่าเขาอะป่วยได้ คือเขาคิดว่าเขาอะแบบอมตะ ฉันไม่ป่วย ฉันแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไอเด็กพวกเนี้ยเคยมีเด็กสี่คนนะคะ ที่เป็นเด็กวัดนะคะ ไปอยู่กับพระหรือว่าหลวงพ่อเติมนะคะ ซึ่งท่านก็เคยสอนในเรื่องของธรรมะหลักธรรมอะไรต่างๆเกี่ยวกับเกิดแก่เจ็บตายอะไรพวกนี้ ซึ่งเด็กพวกนี้มันไม่เชื่อค่ะ เพราะว่าเขาคิดว่าเขาน่ะไม่เหมือนมนุษย์โลก เขาจะไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่นับถือศาสนา ไม่ได้คิดว่า อ่า การเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยมีสำหรับเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ อืม แต่พอวันหนึ่งที่ตัวเองป่วย แล้วพวกตัวเองเริ่มตายไป ความหวาดหวั่นก็เกิดขึ้นในพวกเด็กเอเลี่ยนเหล่านี้ แล้ว เออ เด็กเหล่านี้นะคะ ก็คือค้นพบว่า เออ นี่คือทุกขอริยสัจที่หลวงพ่อบอกนะ มันคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพวกเขาแล้ว ถามว่าทำไมเกิดขึ้น คือเด็กพวกนี้ค่ะ เอ่ออาจารย์สิรินะคะ ท่านก็สร้างสมมติฐานขึ้นมาว่าเด็กพวกนี้อาจจะมาจากโลกที่สะอาดไม่มีเชื้อโรคพวกเขาก็เลยไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะไม่ไม่ตายซึ่งมันก็ทำให้เด็กพวกนี้เนี่ยการลงมาอยู่โลกเนี่ยคือก็เหมือนคนที่ ร่างกายอ่อนแอค่ะ เมื่อเจอเชื้อโรคเจออะไรเขาก็คือไม่มีอะไรต้านทานโรคได้เลยก็คือป่วยป่วยแล้วก็ตายเลยค่ะนั่นก็เลยทำให้เด็กเนี่ยพวกเด็กเนี่ยส่งส่งสารกลับไปยังยานแม่นะคะว่าไม่ได้พวกเราจะอยู่บนโลกนี้ไม่ได้เราจะตายกันหมดนะคะดังนั้นพอเขารู้ว่าโลกนี้มันไม่เหมาะกับเขาก็เลยกลายเป็นว่าโอเคตัดสินใจกลับยานแม่ดีกว่าไม่งั้นเราจะตายกันหมดนะคะก็เลยไปลาหลวงพ่อนะคะแล้วก็บอกหลวงพ่อแล้วแหละโอ้ฉันเชื่อแล้วแหละว่าทุกขอริยสัจน่ะมีจริงพวกฉันน่ะตายเออเขาก็เลยแบบลาพระกลับซึ่งในคืนนั้นในขณะที่เขาอ่ะไปลาพระกลับนะคะก็ เกิดเวลาหยุดเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มีการเดินทางของคนหนุ่มสาวจำนวนหนึ่งนะคะ กลับยานแม่นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นจุดที่เรียกว่าจบของอ่านวนิยายเรื่องนี้นะคะปิดฉากจบด้วยช็อต love scene ของอาจารย์สมศักดิ์แล้วก็อาจารย์ยุพานะคะก็เรียกได้ว่าถามว่า happy ending ไหม ก็เรียกได้ว่า happy นะคะก็ สำหรับ แนวคิดที่เราได้จากเรื่องนี้คือต้องพูดว่ามันเป็นไซไฟที่ผสมศาสนาเข้าไปอะนะคะเราก็ต้องเอ่อพูดในเรื่องของไซไฟก่อนก็คือเรียกได้ว่ามีความตกตะลึงงึนงันอะไรต่างๆที่แบบว่า เรารู้สึกว่าเราตื่นเต้นในการอ่านอย่างที่สองคือเรารู้สึกกลัว กลัวมากคืออย่างเช่นแบบว่าเด็กทั้งสองร้อยคนสองร้อยกว่าคนอะคือไปไหนมาไหนด้วยกันเวลาไปไหนไปทั้งสองร้อยคนทำอะไรทำทั้งสองร้อยคนอยู่ในห้องเล็กๆก็อยู่ทั้งสองร้อยคนแล้วก็เขาไม่พูดกับใครเขาพูดกันเองอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบรูปลักษณ์ทางกายภาพของเขาคืออันนี้คือทำให้เรารู้สึกแบบ คืออ่านแล้วก็รู้สึกว่า มันน่าติดตามมันรู้สึกว่าเอ้ยมันแปลกเราไม่เคยที่จะเจออะไรแบบนี้มาก่อนแต่ก็นะเขาก็พูดกันนะว่ามันมี inspire อะไรอย่างเงี้ยของเรื่องราวเรื่องนี้นะคะในการเขียนนวนิยายของผู้แต่งเนาะแล้วก็ พูดถึงแนวคิดเกี่ยวกับพุทธศาสนาก็พูดถึงเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายทุกขอริยสัจซึ่งมันเป็นเรื่องที่มีธรรมดาอยู่แล้วในโลกคือมนุษย์โลกเนี่ยถามว่าบางทีก็ไม่ได้คำนึงถึงสิ่งนี้แต่ก็ยังรู้ดีกว่าเอเลี่ยนค่ะเอเลี่ยนเขาไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบตะลึงงึงงันแบบว่า รับไม่ได้ฉันต้องตายกันหมดแน่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้เรียนรู้ว่าเออเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งธรรมดาที่มีในโลกใบนี้นะคะ อืม ประมาณนี้ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่สนุกมากๆ เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง หลายๆมิติ ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์และศาสนา ก็เป็นสิ่งที่อ่ามีความสมดุลกันในเนื้อเรื่อง มีความ smooth แล้วก็รู้สึกว่าน่าติดตามในทุกๆตอนนะคะ มีเอ่อหนังสือนะคะ มีจำนวนแค่ สองร้อย กว่าหน้าเท่านั้นไม่ได้หนาเลยนะคะ แล้วก็คิดว่าเหมาะกับคนสมัยใหม่ที่จะอ่านนะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบอ่านแป๊บเดียวก็จบนะคะ ไม่ได้ให้ความรู้สึกที่แบบนานจบ เรื่องยืดเยื้อ เป็นเรื่องที่ค่อนข้างกระชับ แล้วก็สนุกค่ะ ก็แนะนำใครที่มีความสนใจต้องไปลองอ่านดูแล้วล่ะ เพราะว่ารายละเอียดข้างในเรื่องนะคะ สนุกมากๆ ยังมีการสืบสวนสอบสวนอะไรที่น่าติดตามนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับเรื่องกาเหว่าที่บางเพลงสำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ